ขอรายงานผู้บาดเจ็บเบื้องต้นแน่ผู้ใดเป็นผู้อุบัติเหตุก่อน ตอนนี้ซีนยังไม่ safe ค่ะ เขาแจ้งบอกว่ามันมีกลุ่มควันคล้ายเพลิงจะลุกไหม้ก็เลยต้องรอทีมของทัพทีมก็คือเทศบาลมาดูก่อนค่ะเผื่อมีเพลิงลุกไหม้
เบื้องต้นกู้กู้กู้ภัยแจ้ง commander ว่ายังไงนะคะเป็นเหตุอะไรยังไงนะคะ
เป็นรถบรรทุกชนกับรถตู้ค่ะผู้บาดเจ็บเบื้องต้นประมาณยี่สิบกว่ารายยังไม่ทราบอาการ
โอเคค่ะ การโฆษณานะคะอันนี้ observe นะคะ observer นะคะ ได้ยินข่าวว่าลงเวรดึกมาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วใช่แล้วเต็มที่เต็มที่
เปียกจริงอ่ะ ตอนนี้ดับเพลิงนะคะระงับเหตุไฟลุกไหม้นะคะเรียบร้อยแล้ว กำลังเริ่มทีอ่านนะคะ
ทีนี้น่ะ พี่ขอคนเข้าร่วมพี่คนหนึ่งที่จะไปคัดแยกคนไข้อ่ะสองคนก็ได้ ย่างไรไปสีเขียวเด้อย่างไรไปสีเขียว
ย่างไรไปสีเขียวว่าท่าน
คนไข้สีแดงค่ะคนไข้สีแดง ช่วยเคลื่อนย้ายคนไข้สีแดงหน่อยค่ะ ช่วยเคลื่อนย้ายคนไข้สีแดงหน่อยค่ะ
คนไข้สีแดงนะคะพี่เขามาทีอ่านนะคะจะเป่านกหวีดสามครั้งนะคะ
สีแดงค่ะสีแดงขอกู้ภัยด้วยค่ะ
ทีอาจเสร็จแล้วนะคะตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายนะคะคนเจ็บออกจากซีนนะคะ อันนี้สีแดงนะคะลายที่หนึ่งนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณ
ร้อนค่ะ เหนื่อยมาก
<laughs> พี่อาจเรียบร้อยดีใช่ไหมคะ
ที่อ่านเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้รอรอ spinal board ไป move คนไข้มาอยู่ที่จุดสีแดงแล้วก็สีเหลือง
โอเคตอนนี้เรา move สีแดงได้หนึ่งลายนะคะสีเหลืออีกหนึ่งลายนะคะไปสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วทีมที่สองมาถึงแล้วนะคะจากโรงพยาบาลสมเด็จนะคะ ประกอบด้วย อี เอ็ม ที หนึ่งแพทย์เวรหนึ่งนะคะพยาบาลสองนะคะ
ขอรายงานเหตุนะคะเบื้องต้นมีผู้ป่วยประมาณยี่สิบห้ารายเป็นสีแดงที่เราที่อาจได้สามรายนะคะ สีเหลืองสิบรายแล้วก็เป็นสีเขียวทั้งหมดสิบเอ็ดราย แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือบอร์ดไม่พอส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ fracture ทีนี้ก็ ว่าจะให้โหลดสี แดงสีเหลืองไปก่อนเพราะว่าจะได้เอาบอร์ดกลับมาใส่ สาม คนนี้สามบอร์ดไม่พอ
commander
เออหมอ
commander ได้แดงห้องหนึ่งเคนะติดในติดภายในแน่นหน้าอก อาร์ อาร์ ยี่สิบสี่ขาวขาวร้อยสิบตอนนี้กูให้กับเราลงมาอยู่เด้อเป็นแดงสี่
อัปเดตล่าสุดคนไข้สีแดงมีทั้งหมดสี่รายนะคะตอนนี้มีปัญหานะคะก็คือพยาบาลประจำจุดซีนแดงนะคะแล้วก็เหลืองไม่พอนะคะ กำลังขออัตรากำลังเพิ่มนะคะ commander มีปัญหาอะไรคะตอนนี้
ไม่ยังไม่ได้เลยมันไม่เลย พยาบาลอุปกรณ์คือมันทำอะไรไม่ได้
อันนี้สีแดงลายสุดท้ายนะคะ รอ loading อยู่ นี้รายงานเคสก่อนจะ loading นะคะ
อ๋อพอแล้วยกคนไข้สีแดงเลยค่ะไปเลย
ก็คนไข้สีแดง เอาไป
ให้รถไปไหนว่างค่ะมารายงานเขาไม่เดินนะเสียคนไข้สี